เห็นในจานขาวๆนั่นไหมคะ ทายสิคะว่าอะไร อันนั้นคือเห็ดปุยฝ้ายนะคะ ขาวน่ารับประทานใช่ไหมล่ะคะ วันนี้ตั้งใจที่จะเอามาผัดกับปลาเค็มค่ะ แต่หาปลาเค็มไม่ได้นะคะ ใช้ปลาเค็มเจแทนก็แล้วกันค่ะ มีรสชาติที่อร่อยเหมือนกันค่ะ เอาไปทอดให้เหลืองแบบนี้ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ พักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเจียวกระเทียมให้เหลืองกันเลย หลังจากนั้นก็นำเห็ดปุยฝ้าย เราจะเพิ่มเห็ดหอมลงไปด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความอร่อยค่ะ หลังจากนั้นเรามาปรุงรสใส่น้ำมันหอย ใส่ผงปรุงรสลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มความอร่อยค่ะ ไม่ต้องเติมมากนะคะ เดี๋ยวเค็ม เพราะว่าปลาเค็มเจเขาก็มีรสชาติที่เค็มอยู่แล้วค่ะ หลังจากนั้นก็นำปลาเค็มเจที่หั่นพักไว้นะคะ แล้วก็ใส่พริกชี้ฟ้าลงไปด้วย ผัดให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ ก็ลองชิมรสชาติดูนะคะว่าถ้าเค็มมากเกินไปก็ไม่ต้องเติมอะไรแล้ว ถ้าเค็มยังไม่พอก็เพิ่มซีอิ๊วขาวลงไปสักนิดก็ได้ค่ะ ผัดให้เข้ากันแบบนี้ รับรองค่ะว่ารสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ เอาไปทานกับข้าวสวยร้อนๆ หรือว่าทานกับข้าวต้มนะคะ ก็เข้ากันไม่แพ้กันเลยค่ะสำหรับใครที่มีประสบการณ์ในการทานเห็ดปุยฝ้าย ลองเอามาแชร์กันดูนะคะ ว่าชอบหรือไม่ชอบรสชาติเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ลองเอามาแชร์ประสบการณ์กันใต้คลิปนี้ดูค่ะ อันนี้ก็เป็นหน้าตาที่ผัดเรียบร้อยแล้ว น่ารับประทานใช่ไหมล่ะคะ